อืมทักทายยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งกล้วยไข่อยู่หลังบ้านข่อย ออกฝีแล้วไก่แก่ก็ได้กินไปพี่น้อง นี่ จ้าอากาศงามมาฝากพี่ฝากพี่น้องพากันได้หยังกินข้าวจ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งกล้วยไข่ข่อย เมื่อคืนนี้ข่อยถ่ายอันผีเสื้อใหญ่อยู่นี่แหละ ป่ากล้วยส้มข่อยนี่แหละพี่น้องนี่ กล้วยส้มบ่นี่พี่น้องเห็นอยู่นี่นี่ บูมเป็นคนปลูกข่อยเป็นคนถ่ายคลิปนี่ นี่กำลังแก่ไปแล้วพี่น้อง ป่ากล้วยส้มพี่น้องนี่ กล้วยส้มเบิดบูมหามาปลูก เอาน้ำยาเนี่ยมาจากป่ายางเนี่ยนี่ หวีหนึ่งพี่น้องเว้ย ยามมื้อเช้าบรรยากาศงามงาม เห็นเลยมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ฝนตก นี่อีกหวีหนึ่งพี่น้อง หวีหนึ่งข่อย อันปีมันเขาก็เป็น เป็นหนึ่งกินเส้นบักน้ำพี่น้องกินกับเป็นปลาทูมันนี่แหละข่อยถ่ายให้หมูเจ้าเบิ่งนี่พี่น้อง ออกหวีแล้ว สองหวีจ้ะพี่น้องนี่ นี่ว่าท่านได้ใหญ่ปานใดนี่ นี่ก็บักสีดา <laughs> สีดายังบุมปลูกไว้นี่ ออกหน่วยเหรอเด้สีดาบ้านเฮาเนี่ยที่พอได้กินกับแจ่วพี่น้องนี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องบรรยากาศสวนหลังบ้านมาฝากพี่ฝากน้องก็ซื้อจ้า นี่ อากาศงามๆพาพี่น้องเบิ่งกล้วยอยู่ข้างบ้านนี่แหละ ป่ากล้วยบุ้มปลูกไว้นั่น อันนี้ก็ต้นลำไยพี่น้องปีนี้บ่เป็นหน่วยนี่ ห้อยบูมตัดไปสันคำเสาไฟนี่ บูมกำลังเสียหญ้าอยู่นานผัก เขียวดีดีพี่น้อง หญ้าก็หลายพร้อม แล้วคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเสียงนกฮ้อง ฝนนั่นน้ำน้ำค้างน้ำฝน หางใบกล้วยมาฝากซื้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า